สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีตอนเช้าเช้าจ้ะ พี่น้องเอ้ย เบิง ไม่เหลือ ร่องรอยของ หน้าร้อนแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ หนาวแล้ว อะไรก็ตายหมดเลยพี่น้อง ใบโหระพาก็ตายอะไรก็ตายเริ่มตายแล้วพี่น้องเหลือแต่มะเขือเทศ ไม่เหลือ เพราะว่ามันหนาวแล้วพี่น้องวันนี้ยี่สิบห้าองศาเองอากาศเย็นมาก มา ไหม อยู่ระเบียงบ้านพี่น้องหนาวแล้วนะขนาดค่อยออกมาดิ หนาวแล้วเนี่ย หนาวหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทีนี้ก็หิมะก็จะเริ่มลงแล้วพี่น้อง ฤดูใบไม้ ร่วงก็มาแล้ว เห็นไหมตอนนี้ แดดดีนะพี่น้องแต่ว่ามันหนาว ให้ดูแดด นะกลับเพศอีกหน่อยนะพี่น้องเบิ้ง ที่เหลือตอนนี้ก็ให้กินก็คือมะเขือเทศแค่นั้นนะพี่ต้นหอมสองสามต้นพี่น้อง หลังจากนั้นมันก็จะไม่เหลืออะไรให้เราแล้วทุกอย่างจะต้องเก็บหมดดอกไม้ก็ตาย โอเคนะพี่น้องนะ ดูแลรักษาตัวเองเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะหวัดดีจ้าจากยายไทยไทยเด้อ